สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม ArcheAge นะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นเอ่อแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ เป็นการแนะนำผู้เล่นใหม่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมรู้แล้วก็อยากจะนำมาแชร์ให้กับผู้เล่นใหม่ทุกท่านได้ทราบนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ Labor หรือว่าค่ากำลังนะ ทุกคนจะมีค่ากำลังอยู่ตรงนี้นะครับ นี่บริเวณนี้นะ ตรงนี้คือค่ากำลังซึ่งถ้าไม่ใช่สายแบบเติมเงินนะ คือไม่มีตัวสิ่งนี้นะครับ Arc Life นะ ถ้าไม่มี Arc Life เนี่ย มันจะไม่ค่อยได้สิทธิประโยชน์ที่ดีนะครับ ก็คือไอ้เรื่องของการการเพิ่มค่าตัวนี้นะครับ เพิ่มค่า Labor เนี่ยนะ หรือเพิ่มค่ากำลังเนี่ย มันจะน้อย แล้วมันมีวิธีไหนที่เราจะเพิ่มค่ากำลังได้บ้างสำหรับสายฟรีและก็สายไม่ฟรีนะครับ ก็คือแบบว่าเนี่ยเป็นสายเติมเติมเติมเงินอยู่แล้วที่ว่าซื้อซื้อ วี ไอ พี เนี่ยจะสามารถเพิ่ม Labor ด้วยวิธีไหนได้อีก อันนี้ถามว่าเอ่อผมรู้มากไหม <laughs> ก็ต้องบอกว่าไม่ได้รู้มากนะครับ แต่เป็นวิธีที่เพิ่งเจอ คือผมเพิ่งไปเจอมาก็คือลองเล่นวิ่งเล่นดูอะสไตล์ผมจะเป็นพวกวิ่งเล่นไงแล้วก็มาเจอว่าเฮ้ยนอนมันเพิ่มเว้ยแต่มันเพิ่มครั้งเดียวต่อวันนะครับ เพิ่มครั้งเดียวต่อวันและใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นเองนะ คุณจะได้ค่า Labor คือหนึ่งร้อยนะครับ คือหนึ่งร้อยครับเอ่อหนึ่งร้อยแต้มนะ ได้หนึ่งร้อยแต้มมาเลย ผมก็เอ่อไม่แน่ใจว่าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าสำหรับคนที่เป็น วี ไอ พี นะครับ เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนึ่งร้อยแต้มสำหรับเขาไม่จำเป็นก็ได้นะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้เป็น วี ไอ พี เนี่ยแล้วต้องการแต้มพวกนี้นะครับหนึ่งร้อยแต้มก็สำคัญนึกออกใช่ไหมเออยังไงมันก็สำคัญนะครับหนึ่งร้อยแต้มนะทุกๆวันสามารถทำได้นะครับโดยการที่ไปตามเมืองนะเมืองบางเมืองนะครับเมืองบางเมืองจะมีบ้านเอ่อหรือยิ่งเมืองหลังๆเนี่ยมันจะมีเป็นแบบไอ้เขตที่เป็นเป็นตึกอะไรเงี้ยครับเข้าไปจะมีชั้นสองชั้นสามพวกเนี้ยนะครับเข้าไปในบ้านมันจะมีเตียงอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้เตียงเนี่ยในเกมอ่ะมันแยกออกเป็นสองเตียงนะครับเตียงหนึ่งคือเตียงที่เป็นฟังก์ชันเฉยๆเป็น functional เฉยๆนะครับเหมือนการนั่งอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมการนั่งเฉยๆการนอนอย่างนี้นะครับก็คือนอนเฉยๆอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ่อได้เกี่ยวกับเรื่องของ Labor เลยนะครับฉะนั้นเวลาเราจะสังเกตว่าเตียงไหนนอนได้เตียงไหนนอนไม่ได้นะครับให้ดูตรงนี้นะมองไปที่เตียงคุณจะเห็นว่าเฮ้ยมันขึ้นเป็นฟันเฟืองอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือนอนแล้วไม่ได้อะไรนะครับเป็นแค่ลูกเล่นของมันเฉยๆแต่เตียงที่นอนแล้วได้นะครับนี่ผมพามาดูปั๊บปั๊บนี่นะครับมันจะขึ้นรูปนี้ครับ อ่า มันจะขึ้นรูปนี้ ซึ่ง อ่า เขาจะบอกว่าใช้ เอ่อ สอง ก็คือตัวนี้นะครับ Gilda Star นะ ซึ่งทุกคนส่วนใหญ่อะได้ใช้อยู่แล้วเนาะ ทุกคนส่วนใหญ่ได้อยู่แล้ว ทำโค้งทำ quest อะไรอย่างเงี้ย มันได้อยู่แล้วนะ เราใช้ปั๊บ เขาจะบอกเลยครับว่าทำให้หลับสนิทเป็นเวลา สิบ นาที ฟื้นฟู หนึ่งร้อย Labor นะครับ หลับสนิทจะทำให้จิตใจโปร่งใส ทำให้ไม่สามารถฟื้นฟู Labor ในระหว่างที่หลับได้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมง ต้องมีเลเวล สิบ บวกถึงจะใช้ได้ หากใส่ชุดนอนก็ไม่ได้รับค่า Labor เพิ่มนะครับ ตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย ไอตัวเรื่องว่าใส่ชุดนอนไม่ได้รับค่า Labor เพิ่ม แล้วก็หรือว่า เอ่อ ไม่สามารถฟื้นฟูค่ากำลังในระหว่างที่หลับได้เป็นเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย อันเนี้ย เอ่อ มันไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่เฉยๆ มันจะมีค่าแบบว่าครบ ห้า นาทีได้ สิบ ใช่ไหม ไม่ได้หมายความว่าใน ยี่สิบสอง ชั่วโมงเนี้ย คุณจะไม่ได้ค่า Labor ทุกๆ ห้า นาทีนะครับ ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวกัน ความหมายเขาคือว่า พอคุณนอนเนี้ย คุณได้ หนึ่งร้อย แล้ว คุณต้องรอ cooldown ยี่สิบสอง ชั่วโมง คุณถึงจะกลับมานอนได้ใหม่นะ อ่ะ เรานอนให้ดูกันเลยนะครับ มันใช้ เอ่อ Gida Star นะครับ ก็คือตัวนี้นะ ซึ่งมันได้ Daily Quest อยู่แล้วอ่ะ คุณทำ Quest ยังไงคุณก็ได้ ไอ้ตัวนี้มาอยู่แล้วเนาะ อ่ะ นอนครับ พอนอนเสร็จคุณจะเห็นว่ามันเกิด buff ตัวหนึ่งขึ้นนะครับ buff ตัวนี้คือนอนลงบนเตียงของแขกและงีบหลับ ในระหว่างที่นอนนะครับ ตอนเนี้ยไอ้ buff ตัวเนี้ยมันเป็นแค่ตัวตัวต้องพูดว่าตัว start นะ ตัว start ว่า เอ้ยกำลังจะเข้าสู่ buff แล้วนะกำลังจะเข้าสู่เอ่อเรื่องของการนอนเอาเอา buff แล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยรอให้มันหมดเวลานะครับพอมันหมดเวลาตรงนี้มันจะเกิดอีก buff หนึ่งขึ้นมานะซึ่ง buff เนี้ยมันจะนับสิบนาทีนะครับ มันจะนับสิบนาที ถามว่าไอ้ตัวนี้เอาไปทำอะไรได้อีก อันนี้ผมผมต้องตอบอย่างนี้นะครับว่า ผมไม่มั่นใจว่ามันเอาไปทำอะไรได้อีก แล้วประโยชน์ของมันคืออะไรนะ ฉะนั้นใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วนะครับ หรือเป็นอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะ นี่เห็นไหมว่ามันจะเกิด buff ตัวนี้ขึ้นครับ นอนหลับสบายบนเตียงของแขกและการนอนหลับที่ดีนั้น ดีต่อร่างกายและจิตวิญญาณของเจ้า เอาล่ะ เดี๋ยวพอมันใกล้หมดเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้ buff เป็นอะไร แล้วก็ได้ค่า Labor เท่าไหร่นะ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เหลือสิบวิแล้วนะ เวลากำลังลดลงเรื่อยๆครับ จาก buff นอนหลับนะ Good Night Sleep Gate นะ ปั๊บหนึ่งวิ ปึ๊บ ตัวละครจะลุกขึ้นมาเองครับ เห็นไหม เราก็จะได้รับ buff มาสองอันนะครับ buff หนึ่งก็คือเอ่อเรื่องของการพักผ่อนเต็มที่แล้วไม่สามารถฟื้นฟูเอ่อ Labor Point ได้จากการนอนเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ คือนอนซ้ำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ได้รับความแข็งแกร่งและ skill ใหม่ เพิ่มความเร็วในการทำกิจกรรมนะ เห็นไหม ทีนี้ นะครับ ตัวเอ่อนี่เห็นไหมว่า เอ่อ Labor Point ผมหนึ่งร้อยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมได้ Labor Point หนึ่งร้อยแต่ก็ยังได้รับ Labor Point ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเอ่อไม่สามารถฟื้นฟู ค่า Labor ได้แล้วเนี่ยนะ มันเกิดจากการ มันเป็นของ cooldown ในเรื่องของการนอนนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะ โอเค ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อย Labor Point จะบอกว่าฟรีก็ไม่เชิงนะ เพราะมันเสียค่า เอ่อ Gilda Star นะครับ แต่ว่าอันนี้มันได้จาก quest เนาะ มันได้จากพวก quest ได้จากอะไร เชื่อว่าหลายๆคนมีเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ใครบอกว่า เฮ้ย พี่ แบบเล่นเล่นเป็นอะเล่นเป็นแล้วบอกพี่อันเนี้ยมันต้องไปใช้อย่างนั้นอย่างนี้นะ เก็บไว้ไม่ต้องเอามานอนหรอกเปลืองนะครับ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ แต่ตอนนี้ผมก็ อยากแนะนำกับหลายๆท่านก่อนเนาะว่าเออมันได้นะหนึ่งร้อย เอ่อหนึ่งร้อย Labor Point เนี่ย มันถือว่าโอเคเหมือนกันนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่กดเข้ามาดู ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายจ้า